สวัสดีครับ พบกับช่องจอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือสองอีกแล้วนะครับ อันนี้ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ วันนี้ก็เลยจะมารีวิวของเข้าใหม่ครับ เป็นโต๊ะทำงานเหล็กนะครับ หน้ากระจกนะครับ ตัวนี้ นี่ครับผม ตัวนี้สภาพยังสวยๆอยู่เลยนะครับ จะให้ดู ตัวนี้ขนาดหน้ากว้างจะอยู่ที่123 เซนติเมตรนะครับ ส่วนความลึกของหน้าโต๊ะก็จะอยู่ที่67 เซนติเมตรครับ ความสูงก็ 75 ทั่วไป ตัวนี้สภาพอยู่ประมาณ 70-80% นะครับ มีลิ้นชัก 3 ตัว นี่ครับ มีลิ้นชัก 3 ตัวนะครับ สภาพตัวนี้ยังสวยๆอยู่เลย ตำหนิน้อยนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่2,500 บาทนะครับ ตัวนี้ ของมีจำนวนค่อนข้างเยอะนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามได้เลย นี่นะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ ที่ ช่องทางเพจ Facebook นะครับ จอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือ2นะครับ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทรติดต่อ 0810608512 นะครับ สามารถใช้เบอร์นี้เป็น ID Line เข้ามาสอบถามได้เลย ครับผม หรือว่าลูกค้าท่านใดจะเข้ามาดูสินค้าที่ร้านก็ปักหมุดมาที่จอเจริญทรัพย์เฟอร์นิเจอร์มือ2ลำลูกกาคลอง3นะครับ จะประมาณนี้ครับผม ฝากติดตามช่อง YouTube ไปด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดสินค้าใหม่ๆนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ